ทีนี้เรามาดูกรณีที่มีการนำเนื้อหมูนะฮะมาผสมกับเนื้อที่ทางแม่ค้าอ้างว่าเป็นเนื้อไก่
เออ
เอามาขายให้กับลูกค้าเพราะว่าราคามันถูกกว่าขายเนื้อหมูอย่างเดียวเนี่ยเป็นครึ่งครึ่งเลยก่อนหน้านี้เคยมีกรณีเอาเนื้อหมูมาทาสีหลอกลวงว่าเป็นเนื้อวัวมาก่อนแล้วและสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าต้นตอคืออะไรจับใครก็ไม่ได้แต่คราวนี้คือมันไม่ได้เป็นการหลอกลวงแต่ว่าแม่ค้าเขาบอกนะฮะบอกกับลูกค้านี่แหละว่ามันเป็นเนื้อหมูผสมเนื้อไก่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าตกลงแล้วเนี่ยไม่ได้มีหน่วยงานไปตรวจสอบว่า
โอ้โห ใช่
เนื้อที่มาผสมกับเนื้อหมูเป็นเนื้อไก่จริงหรือเปล่าเป็นเนื้ออะไรแล้วจะมีอันตรายหรือเปล่าผู้สื่อข่าวลงไปตรวจสอบในพื้นที่ตลาดอ่างทองนะครับเพราะว่ามีประชาชนร้องเรียนว่ามีแม่ค้าจำหน่ายเนื้อหมูสำเร็จรูปหลายรายเนี่ยนำเนื้อหมูที่อ้างว่าเป็นเนื้อหมูผสมเนื้อไก่มาแพ็คถุงขายจำหน่ายกิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาทผู้บริโภคบางรายก็ซื้อไปทำอาหารเขาก็ไม่ทราบครับว่าเป็นเนื้อหมูที่ผสมเนื้อไก่จริงหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือราคามันถูกจนผิดสังเกตนะครับจากราคาเนื้อหมูที่จำหน่ายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนื้อไก่สดเนี่ยจำหน่ายกิโลกรัมละ
ค่ะ
หกสิบถึงแปดสิบ บาทตรวจสอบพบว่ามีหลายร้านนำเนื้อหมูผสมดังกล่าวมาขายให้กับลูกค้าเป็นลักษณะเนื้อหมูแล่สำเร็จชิ้นเล็กๆปนกับเนื้อสีขาวแต่อ้างว่าเป็นเนื้อไก่แล้วมีวางขายเกือบทุกร้านเนี่ยครับคุณผู้ชมดูภาพ
อืม หนูแยกไม่ออกนะคุณธีรวัฒน์เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเราดิฉันนะดิฉันกินหมดนะหมูเนื้อไก่กินหมดนะแต่แยกไม่ออกจริง
ก็ไม่รู้ว่าจะสัมผัสมันคือต่างกันหรือเปล่ายังไง
ๆใช่ใช่แล้วเวลามันผสมบดรวมกันแล้วเนี่ยมันมันเป็นเนื้อเดียวกันไปแล้วไงตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ฮะ คือแม่ค้าท่านหนึ่งเขาบอกว่าเนื้อหมูแบบนี้เป็นเนื้อหมูผสมเนื้อไก่เขาบอกว่าเขาก็รับมาจากพ่อค้าที่นำมาส่งให้อีกทีหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่หมูมีราคาแพงบอกว่าเป็นทางเลือกกับประชาชนเพราะว่า
ค่ะ
ช่วงนี้ไม่ว่าจะหมูจะไก่จะผักจะอะไรก็ตามเนี่ยราคามันแพงหมดประชาชนลดรายจ่ายกันนะครับแต่เขายืนยันว่าเวลาลูกค้ามาซื้อเขาบอกทุกครั้งนะว่าเป็นเนื้อหมูผสมเนื้อไก่
อืม
แล้วลูกค้าก็มีกลับมาซื้อซ้ำด้วยอย่างพ่อค้าขายอาหารตามสั่งท่านหนึ่งเขามาซื้อนำไปทำอาหารขายให้กับลูกค้าเขาบอกว่าตอนแรกไม่รู้หรอกว่าเป็นเนื้อหมูผสมเนื้อไก่แต่ก็เอาไปทดลองทำอาหารให้กับลูกค้าลูกค้าก็ ก็ทานนะแล้วก็ไม่ได้มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นเขาบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างมันแพงหมดก็เลยลดต้นทุนถ้าไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับอาหารเนี่ยเขาก็คงจะทำต่อไปแต่คือเรื่องของเรื่องมีหน่วยงานไปตรวจสอบหรือเปล่าว่าตกลงมันเป็นเนื้อไก่จริงหรือเปล่าแล้วมันเป็นเนื้ออะไรมันสะอาดมันมีพิษไหม
กินได้ อืม เออ ใช่ใช่นะนี่นี่นี่คือสิ่งที่น่าห่วงแล้วอีกส่วนหนึ่งคุณธีรวัฒน์บางคนเขาแพ้
นะฮะ อ๋อ
อ่าไม่ทราบไงสมมติว่าร้านอาหารเอาไปทำต่อแล้วบอกว่าอันนี้เป็นหมูต้มบ๊วยนะแต่บางคนเขาบอกว่าเขาไม่กินไก่แต่เอาเนื้อเนื้อหมูผสมไก่เนี่ยไปทำเนี่ยบางทีเขาอาจจะอาจจะ
อืม มีอาการอืม
ไม่ได้เออมีอาการก็ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมคะ